ฮัลโหลสวัสดีครับ โอเค อาจจะเสียงดังไปเมื่อกี้อ่าวันนี้จะมาคุยเรื่องแว่นตาที่สำคัญมาก ผมอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง วันไหนผมไม่ใส่แว่นตากันแสง ผมรู้สึกว่าตาเริ่มเบลอ เหมือนพูดไงเดี๋ยว สิ่งที่มองเห็นชัด หน้าจอหรือไปดูอะไรข้างนอก ขับรถ มันจะเริ่มแบบ ไม่ค่อยชัดนะ แต่ถ้าใส่แว่นตาอันนี้ของกันเนอร์นะ อันนี้ใช้มาหลายปีแล้ว มีรอยแตกรอยอะไรเพียบเลยเนี่ย ไม่รู้มองเห็นไหม มันไม่ค่อยโฟกัสนะนี่เห็นนิดนึง อันนี้สั่งมาจากเอ่อ ยู เอส ก็รวมค่าส่งอะไรทุกอย่างก็ สามพัน กว่าบาท ใช้ใช้มาโอเค ใช้เล่นเกมด้วย มันก็เหลืองไปหน่อยแต่ว่า ถ้าเราเข้าใจว่านี่มันบล็อก เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของ Blue Light ที่มันไม่ดีสำหรับสายตา มันก็ช่วย โอเค เวลาผมหาอะไรที่ว่ามาเป็นตัวแทนตัวนี้ ที่มันเสีย ผมก็ตอนแรกก็ลองอีกยี่ห้อหนึ่งที่ชื่อบาน่าอันนั้นก็สั่งมาจาก ยู เอส เหมือนกัน อันนี้ก็ดูน่ารักดี อันนี้ไม่ทำให้สีเพี้ยนด้วยเพราะว่ามัน ไม่ใช่มีแสงเหลือง ผมมีกันหน้าสักสามสี่อัน ก็ ลองไปหลายรุ่นแล้ว ตอนนี้ก็ผมมาลองดูยี่ห้อไทยอ่ะ ตอนนี้รุ่นท็อปเลย ชื่ออะไรนะ Nighthawk โอเคเอาได้ไหม เอ่อ packaging ดูดีมาก ดีกว่าทุกยี่ห้อที่เคยสั่งมากับราคานี้ เวลา unpack มีอะไร มันง่ายมากเลย มีแค่เนี้ย โอเค มันก็ดูพรีเมียมดูหรูดี เอาไปนี่เพิ่งเห็นนี่ใบอะไร เอ่อหกเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งอันต่อไปไม่ใช่ห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าสั่งอันต่อไป แล้วก็มีใบ อะไรทุกภาษา โอเค มีแค่นี้แหละ ใช่ไหมมีอะไรไหมมีอะไรซ่อนไหมไม่มี โอเค เดี๋ยวปิดปิดก่อน โอเค สิ่งที่จะเล่าให้ฟังก็คือมันเป็นยังไงใช้ยังไง ผมก็เพิ่งได้มา แต่ผมก็เทียบให้ได้ เพราะว่าผมใช้ตัวอื่นมาประจำอยู่แล้ว โอเค เวลา unpack มันจะมาในกล่อง กล่องนี้ ตัวอื่นที่ราคาพอๆกันมาในเหมือนถุงถุง fabric ที่นุ่มๆ ที่มันทับก็แตกอะไรประมาณนั้น แต่เนี้ย รู้สึกหรูดีนะ โยนโยนไปโยนมามันก็ไม่น่าเสียหรอกประมาณนั้น เป็นไร
กล่องมันดูแข็งดี
ใช่กล่องดูแข็งดี โอเคมากเลย เทียบกับกันเนอร์ไม่มีกล่องอ่ะ มีแค่ถุงผ้าอะไรสักอย่างประมาณนั้นไมโครไฟเบอร์ แล้วก็เวลาเปิดมา ตอนแรกผมคิดในใจว่าทรงมันดูเหมือนกันเนอร์รุ่นนี้ที่ผมใช้ แบบเหมือนคิดว่ามันก๊อปกันไหมอ่ะ ประมาณนั้นเหมือนของก๊อปไทยอะไรประมาณนั้นนะไทยยี่ห้อไทยชอบก๊อปใช่ไหม แต่ว่าเปิดมาดูโอ้โห ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน เลนส์อันนี้มันดูใหญ่กว่า มองเห็นแค่นี้มันก็ดูใหญ่กว่า แล้วเวลามองจากข้างหลังอ่ะ construction ไม่เหมือนกัน ดูทนทนทนกว่า อันนี้ข้างของของเอ่อชื่ออะไร Ophtus ข้างบนมันหนากว่า แล้วตรงขามันอะ นี่ของกันเนอร์ กันเนอร์เป็นบางๆอย่างเงี้ยมองเห็นไหมกันเนอร์บางๆอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยเป็นโค้งๆแบบเป็น เขาใช้เทคนิคที่ว่าดูน่าสนใจดี แล้วตรงหูตรงเนี้ยมันก็มาช่วยที่รู้สึกโอเคนะ ไม่ใช่แบบเป็นยาง ยางแบบเวลามันเริ่มมันแล้ว เพราะว่าผมละมันอะไรทุกอย่างเนาะ มันก็เริ่มเลื่อนๆ แต่นี้มันไม่ใช่เหมือนยางปกติ ก็แปลกดียังไม่ได้กล้างออะไรประมาณนั้น โอเค แล้วน้ำหนักมันก็น้อยกว่าขนาดอันนี้ตอนแรกคิดว่าอันนี้เบาแล้วแค่สิบห้าสิบหกกรัม อันนี้แถวสิบสี่กรัมไหม ก็ถือว่าเบากว่าใช่ไหมสิบสี่กรัมไหนดูหน่อย กี่กรัม เขียนไหม ในนี้ไม่เขียน เห็นบนเว็บ นะเธอดูไม่รู้อ่านออกไหม ก็โอเค เดี๋ยวลองใส่หน่อยครั้งแรกเป็นไง โอ้ รู้สึกเบามากเลย ว้าว เทียบกับอันนี้อันนี้หนักเลยอ่ะ ขนาดอันนี้ไม่ใช่รุ่นรุ่นที่เบาที่สุดของเขานะ หมุนมันเบาหัว ว้าว ผมชอบตัวนี้เพราะว่ามันปรับจมูกได้ ให้มัน เอ่อ ว่าไงดี เวลาปรับจมูกตรงเนี้ย มันจะดันออกไปข้างนอกได้หรือดันเข้ามาข้างในได้ เพราะว่าแล้วแต่ว่าคนมีเรียกว่าอะไร จมูกเขาเรียกว่าอะไรตรงจมูกตรงนี้ ดั้ง ต่ำหรือสูง มันก็ปรับได้ เทียบกับที่ว่าซื้อรุ่นที่ปรับอันนี้ไม่ได้ ก็อันนี้รู้สึกมันหนึบหนึบ บางคนเขาบอกว่าตัวนี้เป็นตัวชอบเสีย ก็ถ้าใช้ระยะนานอาจจะต้องเปลี่ยนยางตัวนี้ ก็ลองถามบริษัทเขาดูว่าเขาจะอาจจะมีตัวที่ซื้อมาเปลี่ยนได้นะอันนั้นก็น่าจะแค่ไม่กี่บาทเองนะ ไม่ไม่สมควรจะสองสองร้อยสามร้อยบาท แค่รูดใส่รูดออกประมาณนั้น ของกันเนอร์มันจะเป็นแบบแนวนี้ ที่ผมใช้ แล้วผมชอบตัวนี้ เพราะมันดีกว่า ดีกว่าพวกเนี้ย สำหรับผมนะ ดีกว่าพวกเนี้ย เพราะว่าถ้าใส่ตัวเนี้ย บางครั้งมันลึกไป บางครั้งสูงไป มันก็แล้วแต่ แต่ว่าถ้ามี ตัวที่ปรับ มันจะทำให้ แล้วแต่จมูก เราบิดเข้าบิดออกได้ แล้วมันก็เต็มพอดี เป็นแบบพอดีเป๊ะที่ว่าให้อยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้น แล้วแต่เราต้องการประมาณนั้น ก็โอเค กลับไปตรง ความรู้สึกอ่ะ โอเค ความรู้สึกแรกคือเบา แว่นตากว้าง เต็ม ปัญหาที่ผมมีกับกันหน้าตัวรุ่นเนี้ย ชื่ออะไรสักอย่าง ชื่ออะไรเนาะ จำชื่อไม่ได้ ไม่เป็นไร อ่า กับตัวรุ่นนี้ ที่ว่าไฟมันชอบทะลุมาจากข้างบนและข้างล่าง ผมสังเกตว่าถ้าสายตาเหนื่อย เพราะว่าแสงทุกอย่างมันเป็นแสงสีฟ้า แสงในบ้านที่ไม่ใช่แสงพระอาทิตย์นะ เอ่ แสงรถก็เหมือนกัน ถ้าขับรถไฟข้างนอกเข้าตาตลอด ไฟแสงสีฟ้าเข้าตาตลอด แล้วก็อยู่ในห้องน้ำอยู่ในบ้านอะไรก็แสงสีฟ้าทั้งหมด ถ้ามันไม่ปิดสนิทที่ปกป้องสายตา มันจะมีแสงสีฟ้าลอดเข้าได้ แล้วแค่นั้นนะก็ทำให้สายตาเหนือได้แล้ว แล้วที่ผมชอบกับแว่นตาพวกนี้ที่ว่ามันมันพยายาม ก็แบบ เหมือนแก้วไปปิดทั้งหมดนี้เลย เรียกว่าเหมือนคับภาษาเรียกว่าอะไรครับ ไปครอบใช่ไหมครอบ
อะไรนะ
ครอบตา มันจะเป็นเหมือนโค้งๆหน่อย แล้วก็อันนี้มันเป็นแว่นตาดูโค้งๆ ผมไม่รู้ยูทูบเบอร์คนหนึ่งเขาพูดอธิบายประเภทนี้ไหมแต่ว่าที่มันโค้งๆอ่ะ มันโค้งไปปิดตาอย่างเงี้ย ได้แสงจากทุกทุกมุมจากข้างนอกเวลาเข้ามามันพยายามปิดสนิท เพราะว่าถ้าแว่นตาเล็กๆเป็นอย่างนี้ใส่ ตัวเนี้ยมันลอดเข้าได้ ตัวนี้ก็ลอดเข้าได้ ถ้าไม่อยากให้ลอดเข้าก็ต้องปรับอันนี้ให้กว้างๆเพื่อที่ว่าลงเข้าลึกๆได้ มันก็ลอดไม่ค่อยได้ ก็แล้วแต่ความสะดวก สมมติตัวนี้ถ้าใส่ลึกๆมันก็ลอดเข้าไม่ค่อยได้ ตัวนี้ลอดเข้าได้หน่อย แต่แล้วแต่คนชอบหรือไม่ชอบ อันนี้รู้สึกมันจะดันตรงนี้ เพราะว่ามันมันมีสปริงตรงนี้มันหนีบหน่อย ตัวนี้รู้สึกยังไงมันหนีบไหม ยังไม่รู้สึกหนีบเกือบโล่งไป มันมี flexibility หน่อยที่ดึงนิดนึง แต่เวลาใช้ตอนนี้มันก็หลวมๆนะ แต่ยังไม่หล่นเพราะมันหนีบมันหนีบข้างนอกหู โอเคอยู่นะ ใช้ใช้โอเค โอเคเอ่อใช้ครั้งแรกถามว่าชอบไหม เกือบ สี่พัน บาท โอเคนะคุณภาพ แล้วก็คิดว่าอันนี้ก็ดีที่เก็บมาได้ดี อันนี้มันผ้ามันหนาๆหน่อยไม่ชิน แต่ก็ถ้าใช้ได้ดีก็ก็ดี ก็โอเค ก็ลองดูว่าใช้ยังไง ก็ เดี๋ยวใช้สักพักหนึ่งแล้วก็ทำรีวิวอีกครั้งหนึ่งว่าใช้ระยะนานยาวเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดู โอเค ขอบคุณนะครับที่ฟังดูว่าผมคิดยังไงกับแว่นตายี่ห้อนี้รุ่นนี้ หรือทำไมใส่บ้าง โอเค สวัสดีครับ